ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MKR AUTOS วันนี้ เราจะพาทุกคนมาชม Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รถ เอส ยู วี ที่สร้างชื่อเสียงด้านความทนทาน ความน่าเชื่อถือและความอเนกประสงค์ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ได้พัฒนาให้ทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น Fortuner ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับครอบครัวนักเดินทาง และผู้ที่ต้องการรถที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและบนเส้นทางออฟโรด ปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ได้ยกระดับทุกสิ่งที่ผู้คนชื่นชอบเกี่ยวกับ Fortuner ขึ้นไปอีกขั้นผสมผสานสมรรถนะที่แข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย และความสะดวกสบายระดับพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็โดดเด่นด้วยดีไซน์อันแข็งแกร่งกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ไฟหน้า และที่คมชัด และเส้นสายตัวถังที่ทรงพลัง สัดส่วนยังคงคุ้นตาแต่เพื่อปรับรายละเอียดให้หรูหราและล้ำสมัยมากขึ้นล้ออัลลอยขนาดใหญ่ เส้นโครเมียมและดีไซน์ที่สปอร์ตยิ่งขึ้นช่วยเสริมภาพลักษณ์โดยรวมในขณะที่ยังคงรักษาเปียในความบึกบึนที่แฟนนฟอร์ทีวีชื่นชอบออกภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ผสมผสานทั้งความสะดวกสบายและการใช้งาน วัสดุคุณภาพสูงแผงคอนโซลที่ลงตัวและไฟ ambient ที่หรูหราสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลใหม่ และจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางขั้นสูงนอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สาย ช่อง เอส หลายจุดและระบบเสียงพรีเมียมทำให้ภายในรถดูทันสมัย และตอบโจทย์ทั้งครอบครัว และผู้ที่รักเทคโนโลยีออกความสะดวกสบายของผู้โดยสารก็ถูกให้ความสำคัญเช่นกัน ที่นั่งสามแถวกว้างขวางขึ้น พร้อมพร้อมพื้นที่วางขาที่ปรับปรุงใหม่ และระบบระบายอากาศที่ทั่วถึง เบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงนั่งสบาย และยังสามารถพับเก็บแถวหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือทริปผจญภัยออดาน สมรรถนะ Toyota ได้ทำให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้ยังคงแข็งแกร่งไม่แพ้เดิม โดยมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลที่พัฒนาให้ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลงพร้อมพร้อมเปิดตัวรุ่น และบริที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่ยังคงให้พละกำลังที่น่าประทับใจเกียร์อัตโนมัติใหม่ตอบสนองได้ราบรื่น ทั้งในเมืองและบนถนนไฮเวย์อสำหรับสายออฟโรด Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังพร้อมพร้อมลุยเต็มที่ด้วยระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูง โหมดปรับสภาพถนนยุคซิสและช่วงล่างที่พัฒนาใหม่ทำให้ขับผ่านโคลนทรายหรือเส้นทางชันได้อย่างมั่นใจออด้านความปลอดภัย พอที่จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense ล่าสุดไม่ว่าจะเป็น เอ บี ซี Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแรง และระบบควบคุมเสถียรภาพขั้นสูง Auto Fortuner ส สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและความก้าวหน้า มันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมือง ท่องเที่ยวกับครอบครัวหรือผจญภัยในเส้นทางที่ท้าทาย Toyota สามารถผสมผสานความแข็งแรงและความหรูหราได้อย่างลงตัว ทำให้แฟนนั้นฟอร์ถึงตื่นเต้นกับอนาคตที่กำลังมาถึงหากคุณกำลังมองหารถที่รวมความน่าเชื่อถือ พละกำลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์เหนือกาลเวลา Fortuner สองพันยี่สิบหก พร้อม พร้อมที่จะตอบสนองทุกความคาดหวัง รถ เอส ยู วี คันนี้ยังคงยืนหนึ่งในกลุ่มของมัน และเป็นไอคอนแห่งการผจญภัยและการใช้งานในทุกๆ วันออ